สวัสดีสมาชิก YouTube ช่องเพจหางานนะครับ เช้านี้ เจ็ดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มีงานมาอัปเดตหนึ่งงานเป็นงานฝ่ายผลิตทั้งเพศชายและเพศหญิง แต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของงานนี้นะครับ ฝากคุณกดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกๆงานที่เราลงให้คุณ เราลงงานให้คุณ เจ็ดโมงเช้าหนึ่งรอบ และบ่ายโมงตรงอีกหนึ่งรอบนะครับ ที่ช่อง YouTube ช่องนี้เพจหางานครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ งานนี้จากบริษัท เจ เค จี Subcontract Service จำกัดครับ อยู่ที่หมู่บ้านศศิธร ยี่สิบเอ็ด หมู่สี่ มาบยางพร ปลวกแดง ระยองนะครับ รับสมัครพนักงานฝ่ายผลิต เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ที่บริษัท General Rubber Thailand จำกัดนะครับ ที่อมตะซิตี้ โซนจีน ต้องบอกว่างานนี้เป็น Subcontract ครับ แต่ก็ใครสนใจนะครับ เยี่ยมยอดเลยเรื่องของสวัสดิการแล้วก็ค่าแรงไปดูกันครับ ค่าแรงนะครับ สามร้อยสามสิบห้า บาทต่อวัน ส่วนค่าแรงรายเดือนเมื่อคุณผ่านทดลองงานนะครับ คุณจะได้ค่าแรงรายเดือนคือ หนึ่งหมื่นห้าสิบ บาทต่อเดือนครับ เบี้ยขยัน แปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ค่าเดินทาง สี่สิบ บาทต่อวัน เอ่อ สำหรับพนักงานที่ไม่ขึ้นรถรับส่งนะครับ แล้วก็มีค่าเช่าบ้านให้ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ มีค่าอาหาร สี่สิบห้า บาทต่อวัน มีค่าอาหาร โอ ที นะครับ ต้องทำ โอ ที สองจุดห้า ชั่วโมง สองจุดห้า ก็คือ สอง ชั่วโมงครึ่งขึ้นไปนะครับ จะได้ค่าอาหาร โอ ที อีก สามสิบ บาทต่อวัน ค่ากะบ่าย ห้าสิบ บาทต่อวันนะครับ ค่ากะดึก หกสิบ บาทต่อวัน แปด ชั่วโมงครับ และ เจ็ดสิบ บาทต่อวัน ถ้าคุณทำกะดึก สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ค่าสิ่งแวดล้อม ห้าสิบ บาทต่อวัน ค่า safety เดือนแรกไม่มีนะครับ เริ่มจ่ายค่า safety ให้ในเดือนที่สอง สามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ส่วนค่า เค พี ไอ หลังจากผ่านการทดลองงานแล้ว จ่ายตามเป้าของผลงานนะครับ มีค่าอายุงานครับ พนักงานที่ทำงานครบ หนึ่ง ปี เพิ่มให้ สามร้อย บาทต่อเดือน ครบ สอง ปี เพิ่มให้เดือนละ ห้าสิบ บาทต่อเดือน มันก็จะเป็น มันก็จะเป็น สามร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะ เมื่อคุณทำครบ สอง ปีนะครับ มีรางวัลยอดงานผลิตนะครับ จ่ายตามเป้าของผลงาน มีค่าวิชาชีพ ห้าร้อย บาทต่อเดือน สำหรับคนที่ขับโฟล์คลิฟต์ได้ แล้วก็มีค่าภาษาสำหรับพนักงานที่พูดภาษาจีน ฟังภาษาจีนได้นะครับ ห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็มีประกันชีวิต หนึ่งแสน บาทนะฮะ มีชุดพนักงาน เมื่อครบ หนึ่ง ปีให้ สอง ชุดฟรีนะครับ มีตรวจสุขภาพประจำปีฟรีนะครับ อ๋อ ของฟรีเยอะมาก แล้วก็สวัสดิการรายละเอียดยิบย่อย เล็กๆน้อยๆ นู่นนี่นั่น สมทบเข้าไปเยอะมากจริงๆนะฮะ อ่ คุณสมบัติครับขอคนที่มีประสบการณ์คุมเครื่องจักรและเคยทำงานเกี่ยวกับยางรถยนต์นะครับ เพศชายหรือหญิงก็ได้ครับอายุ สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปีวุฒิการศึกษาม สาม ขึ้นไปส่วนสูงถ้าเพศชายต้องสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับถ้าเพศหญิงต้องสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรขึ้นไปไม่มีประวัติอาชญากรรมนะครับไม่มีรอยสักนอกร่มผ้าสามารถเดินทางไปทำงานเองได้จะพิจารณาเป็นพิเศษครับการทำงานนะครับบริษัทผลิตเกี่ยวกับยางรถยนต์นะฮะเอกสารที่คุณต้องเตรียมสำเนาบัตรประชาชนสองชุดสำเนาทะเบียนบ้านสองชุดสำเนาวุฒิการศึกษาสองชุดสำเนาเอกสารทางการทหารถ้ามีนะครับก็สองชุดแล้วก็เอกสารผ่านงานต่างๆด้วยนะครับถ้าคุณสนใจติดต่อไปที่บริษัท เจ เค จี Subcontract Service นะครับอยู่มาบยางพรสะพานสี่ โทรเบอร์มือถือสะดวกมากเลยครับศูนย์หกห้า สองหนึ่งสอง ห้าแปดแปดแปดนะครับศูนย์หกห้า สองหนึ่งสอง ห้าแปดแปดแปดหรือเบอร์ออฟฟิศนะครับถ้าเบอร์ออฟฟิศก็ต้องโทรช่วง แปดโมงเก้าโมงไปจนถึงก่อนเที่ยงนะครับแล้วก็หลังเที่ยงเพราะว่าธรรมดาของออฟฟิศก็อาจจะพักเที่ยงได้นะศูนย์ สาม สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า แปดนะครับศูนย์ สาม สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า แปดอ่าอีกรอบครับพอดีมีสมาชิกที่ YouTube บอกว่าพี่ พูดเบอร์ช้าหน่อย <laughs> หรือพี่พูดย้ำให้อีกรอบได้ไหมฟังไม่ทันโอเค <laughs> เออบางทีผมพูดติดเร็วไปหน่อยเอางี้ เบอร์โทรคุณเห็นหน้าจอไหม บางคนฟังแต่เสียงอ่ะผมย้ำให้อีกรอบแล้วกันนะฮะเบอร์มือถือช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สอง ห้า แปด แปด แปดนะครับศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สอง ห้า แปด แปด แปดโอเคไหมเออช้าแล้วล่ะ <laughs> ช้าช้าถ้าช้ากว่านี้นี่จะคิดว่าเป็นแม่นาคแล้วนะฮะ <laughs> โอเคขอให้คุณได้งานนี้นะแล้วก็อย่าลืมเราอัปเดตงานกันแบบนี้นะคุณนะเออเจ็ดโมงเช้าเจอกันที่ YouTube นะครับเที่ยงไลฟ์สดที่เพจหางานของเราแล้วก็บ่ายโมงเราก็กลับมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งที่ YouTube นะครับคุณก็กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ได้เลยเมื่อเราอัปเดตงานให้มันจะได้แจ้งเตือนไปที่คุณคุณจะได้ไม่พลาดนะครับโอเคขอให้คุณได้งานนี้ สวัสดีครับ